มาค่ะพี่น้องเอาแล้วล่าสุดเรียกได้ว่าทางด้านพี่หมอนอิงตาดีค่ะพี่น้องนะคะนี่แหละทางด้านพี่หมอนอิงเพิ่นเห็นอุ๋งอิ๋งน้องเขียนอะไรก็ไม่รู้อยู่บนมือของน้องซึ่งมือที่เขียนนี่ มือที่เขียนนี่ค่ะพี่น้อง ก็เป็นเหมือนจะเป็นข้างขวาของน้องแต่ว่ามือซ้ายนี่สิเป็นมือหมานหลายคนรู้อยู่แล้วว่ามือหมานของอุ๋งอิ๋งนี่คันได้จับคันได้สัมผัสแล้วสิแบบมีแต่เรื่องดีๆมีแต่โชคมีแต่ลาภหลายคนเชื่อว่าจั่งซั้นแล้วนี่ล่ะน้องก็ได้มีการใช้มือข้างขวาเขียนอะไรก็ไม่รู้ใส่มือหมานของตัวเองค่ะพี่น้อง แต่ว่า แอดมินซอมเบิ่งแล้วซอมเบิ่งอีกก็เบิ่งบ่ออกว่าอุ๋งอิ๋งน้องเขียนอิหยังแต่ว่าพี่หมอนอิงเลาตาดีค่ะพี่น้องเลาเห็นชัดเจนว่าอุ๋งอิ๋งเขียนตัวเลข บ่แม่นตัวเลขเอาว่าซะก่อนไม่ใช่ตัวเลขนะคะพี่หมอนอิงเห็นอุ๋งอิ๋งเขียนอะไรนะคะเดี๋ยวสิให้ FC แฟนคลับหลายๆคนไปเบิ่งกันจักหน่อยซะก่อนแล้วสิมาบอกรายละเอียดให้หลายๆคนได้เบิ่งได้ฟังทีหลังนะเอาไปเบิ่งคลิปนี้กัน
เป็นหยังนะ
แม่ห้างน้อยบอก แม่ห้างน้อยครับ เอิ้นอ้ายแหน่เด้อ
แม่นเอิ้นอ้ายได้อยู่แต่ว่าแม่ห้าง
แม่ห้างน้อย
โอ้นะที่อ้ายมา
เป็นสามีภรรยาชาติก่อนมาแต่ปาง
นั่นแหละค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดไม่ใช่ตัวเลขค่ะพี่น้องเป็นเหมือนจะเป็นเนื้อเพลงอะไรประมาณนี้ก็คือเหมือนจะเป็นเพลงแม่ฮ้างน้อยค่ะพี่น้องแน่นอนอยู่แล้วค่ะว่า ก็บ่ถือว่าเป็นเรื่องผิดการที่เขียนใส่มือ นะคะเพื่อที่จะให้ตัวเองไม่ลืมจั่งซี้แหมมันก็บ่แม่นเรื่องผิด นะคะเป็นกฎห้ามบ่ว่าห้ามเขียนเนื้อเพลงบ่มีการห้ามค่ะพี่น้องสามารถเขียนได้ทุกคนแล้วก็ไม่ใช่เพียงแค่อุ๋งอิ๋งที่เขียนแอดมินเชื่อว่ายังมีอีกหลายๆคนที่ทำแบบนี้เป็นเรื่องธรรมดาค่ะพี่น้อง นะคะการที่เราแบบได้มีการนำเพลงใหม่ๆเอามาร้องแน่นอนว่าเรายังไม่ชิน นะคะเรายังไม่ชินกับเพลงนั้นแน่นอนว่าคันเราเอาไปร้องเทิงเวทีสิ่งที่ สิเฮ็ดให้เราจดจำได้ดีที่สุดก็คือในเรื่องของการเขียนแล้วคันเขียนใส่กระดาษนี่แล้วเอาไป ถืออ่านอยู่เทิงเวทีนี่มันก็สิ เบิ่งจั่งใดอยู่มันก็สิเบิ่งเป็นแปลกตาแม่นบ่คะพี่น้องแล้วก็บ่ค่อยมีผู้ใดเฮ็ด นะคะแต่ถ้าเขียนใส่ฝ่ามือเราก็สามารถแบบแวบๆจั่งซี้ได้นะคะสามารถแบบแวบๆผ่านตาเราได้เราก็ นี่ล่ะก็บ่ได้คนอื่นก็บ่ได้สังเกตวันเถาะนะคะอุ๋งอิ๋งก็เลยนี่ล่ะเขียนจดใส่มือน้อยๆของน้องไว้เป็นจั่งใดเรียกได้ว่า ทำงานแบบรอบคอบเนาะพี่น้องเนาะกันลืมวันเถาะนะคะกันลืมท่อนใดเนื้อตรงใดที่เจ้าของลืมก็จดไว้วันเถาะก็บ่ได้ถือว่าเป็นเรื่องที่ผิดเนาะพี่น้องเนาะเอาเนี่ยแหละค่ะพี่น้องเรียกได้ว่าอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงน้องก็แบบ มีประสบการณ์กับหลายเวทีบ่ว่าสิเป็นเวทีใหญ่เวทีน้อย เวทีมินิคอนเสิร์ตจั่งซี้ค่ะพี่น้องน้องก็มีประสบการณ์มาหลายเวทีแล้ว งานเดี่ยวก็เคยไปแล้วงานรับเชิญอะไรต่างๆ ก็เคยไปมาหมดแล้วเอิ้นว่าประสบการณ์นี้มีหลายเนาะพี่น้องเนาะแล้วนี่ล่ะพอเจ้าของได้ประสบการณ์มาค่ะพี่น้องนะคะแบบสิว่าจั่งใดล่ะยามขึ้นร้องเพลงเจ้าของบ่มั่นใจกับท่อนนี้จั่งซี้แหมนะคะก็นี่ล่ะต้องมีการจดไว้เนาะพี่น้องเนาะก็บ่ได้ถือว่าเป็นเรื่องผิดบ่ได้ถือว่าเป็นเรื่องแปลกอิหยังหลายคนแห่ชื่นชมด้วยซ้ำที่น้องแบบเป็นคนรอบคอบนะคะตั้งใจที่สิแบบอยากมอบผลงานเพลงม่วนๆให้แม่ๆ FC ได้ม่วนได้ซื่นกัน อุ๋งอิ๋งบ่เอาเพลงนี้ขึ้นร้องก็ได้นะคะเพลงนี้บ่เอาร้องขึ้นร้องก็ได้เหมือนจะเป็นเพลงแม่ฮ้างน้อยพี่หมอนอิงเลาว่านะคะเหมือนจะเป็นเพลงแม่ฮ้างน้อยแล้วนี่ล่ะอุ๋งอิ๋งน้องไม่เอาเพลงนี้ขึ้นไปร้องก็ได้แต่น้องจะเอาไปร้องเพราะว่าเพลงนี้มันม่วนแล้วคันม่วนแม่ๆ FC ก็ต้องม่วนอย่างแน่นอนนะคะอุ๋งอิ๋งน้องก็เลยนี่ล่ะตั้งใจอยากสิมอบความสุขให้กับ FC แฟนคลับด้านหน้าเวทีเนาะพี่น้องเนาะนี่ล่ะก็เลยลืมบ่ได้ค่ะพี่น้องเนื้อเพลงต้องมีการจดไว้แล้วก็จดใส่มือหมานเจ้าของซ้ำเดะนะคะมือข้างหนึ่งน้องก็สิจับไมค์มือข้างหนึ่งนี่ล่ะก็มีการจดไว้ค่ะพี่น้องนะคะก็โอ้จักว่าจักเพลงดอกแอดมินว่าหลายเพลงอยู่นั่นล่ะที่อุ๋งอิ๋งจดไว้ก็บ่ถือว่าเป็นเรื่องผิดนะเอาก็ตามนั้นแหละค่ะพี่น้องก็ขอชื่นชมน้องอุ๋งอิ๋งเนาะพี่น้องเนาะนะคะเรียกได้ว่าเป็นอีกหนึ่งศิลปินนะคะที่ในตอนนี้นะคะกระแสกระปังนะคะกระแสกระปังอย่างต่อเนื่องนะคะเรียกได้ว่าไหลไปเรื่อยๆตามสเต็ปเนาะพี่น้องเนาะก็ถือเป็นอีกหนึ่งศิลปินที่แอดมินมองว่าน้องนี่แบบสิว่าจั่งใดล่ะฝึกฝนพัฒนาตัวเองอยู่ตลอดต้องใช้คำนี้น้องพัฒนาน้องเวลาน้องว่างน้องก็สิแบบฝึกร้องฝึกรำตามประสาน้องนั่นล่ะเอิ้นว่าเป็นเด็กน้อยที่แบบไม่หยุดพัฒนาตัวเองก็เลยมีผลงานดีๆให้เราได้เบิ่งอยู่ตลอดอยู่บนเวทีลองสังเกตเบิ่งค่ะพี่น้องเวลาที่อุ๋งอิ๋งน้องออกมาทำการแสดงหลายคนเป็นหยังจั่งมองว่ามันว้าวหลายคนแอดมินนี่กล้าเว้าได้เต็มปากเลยนะคะว่าเวลาที่แบบไปดูอุ๋งอิ๋งยามใดยามน้องออกมาทำการแสดงขนลุกทุกเทื่อขนลุกอีหลีโชว์ของน้องจะเป็นโชว์ที่อลังการมากและบ่รู้ค่ะพี่น้องคันเว้าถึงอุ๋งอิ๋งเพชรบ้านแพงจั่งซี้แหมแบบพิธีกรนะคะพอยงยุทธเพิ่นก็สิประกาศนั่นล่ะค่ะพี่น้องอุ๋งอิ๋งสาวน้อยเพชรบ้านแพงตั้งประกาศชื่อแบบนี้ล่ะขนลุกเลยบ่รู้ว่าเป็นจั่งใดก็บ่รู้ว่า FC แฟนคลับคิดคือกันบ่เดะค่ะพี่น้องแต่แอดมินเป็นนะคะรู้สึกขนลุกทุกครั้งอันนี้ก็คือบ่ได้เว้าเกินนะคะแต่คือเรื่องจริงอาจจะขนลุกกับฉากเวทีนำล่ะแล้วก็บวกกับโชว์ของอุ๋งอิ๋งเป็นโชว์ที่ พิเศษน้องก็สิออกมาช่วงดึกๆจั่งซี้แหมนะคะก็ออกมาช่วงดึกๆเฮ็ดให้แม่ๆ FC หลายคนแบบตื่น พากันตื่นจากที่กำลังง่วงกลายเป็นตื่นนะคะก็บ่รู้ว่าความรู้สึกที่ว่าขนลุกนี่เกิดจากหยังคือกัน อันนี้ก็บ่รู้คือกัน แต่ว่าขนลุกทุกครั้ง แล้วก็แม่ๆ FC แฟนคลับที่แบบพากันนั่งติดอยู่กับพื้นนี่ล่ะค่ะพี่น้องกำลังนั่งเบิ่งนี่ล่ะ อุ๋งอิ๋งออกมาพากันลุกขึ้นไปเกาะติดขอบเวที เรียกได้ว่าแทบสิบ่มีหม้องย่างเข้าไปหาอุ๋งอิ๋งค่ะพี่น้องผู้ใดไปเกาะขอบเวทีได้ก่อนก็ถือว่าผู้นั้น โอ้โชคดีเติบเนาะพี่น้องเนาะกว่าสิแบบฝ่าฟันคนเข้าไปหาอุ๋งอิ๋งได้นี่บ่แม่นเรื่องง่ายๆบอกส่ำนี้คนที่ไปอยู่ก่อนก็คือโชคดีไปเนาะพี่น้องเนาะแม่ๆ FC แฟนคลับหลายคนก็นี่ล่ะอยากจับมืออยากขอถ่ายรูปนะคะอยากสิแบบเอามาลัยไปให้น้องเป็นกำลังใจให้น้องในการสู้งานแต่ละมื้อเนาะพี่น้องเนาะเรียกได้ว่ามื้อวานนี้ค่ะพี่น้องเป็นจั่งใดนะคะครบเครื่องสุดๆกันเลยทีเดียว FC แฟนคลับหลายคนก็พากันไปส่งกำลังใจให้อย่างล้นหลาม เรียกได้ว่าตั้งแต่วันที่ 20 กันยายนที่ผ่านมาจนมาฮอดมื้อนี้ค่ะพี่น้องนะคะมื้อนี้วันที่ 11นะคะมื้อนี้วันที่ 11 วันนี้วันที่ 11 อย่าจะลืมเปิดฤดูกาลหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์อยู่ข้างสนามกีฬาบ้านแพงเหมือนเดิมค่ะพี่น้องนะคะกะส่งกำลังใจแอดมินนี่ละส่งกำลังใจให้สำหรับทีมงานสาวน้อยลำเพลินโชว์วันที่ 11 ตุลาคมเนาะพี่น้องเนาะขอให้นี่ละปลอดฟ้าปลอดฝนในมื้อนี้ การแสดงขอให้เสร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี เรียกได้ว่าคันคนที่ไปในมื้อนี้จะได้เห็นโชว์ที่อลังการบอกส่ำนี้อิหยังที่บ่เคยได้เห็นก็สิได้เห็นในมื้อนี้ค่ะพี่น้อง จัดหนักจัดเต็มอีหลีนะคะเอากะตามนั้นล่ะค่ะพี่น้องนะคะตามนั้นล่ะผู้ใดสิไปเบิ่งแหน่นะคะสำหรับหมอลำสาวน้อยลำเพลินโชว์เปิดฤดูกาลในวันนี้นะคะอยู่ข้างสนามกีฬาบ้านแพงนี่ล่ะมหาสารคามนี่แหละค่ะพี่น้องนะคะเอาก็ตามนั้นล่ะนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะก็เข้ามาสวัสดีค่ะ